Trader and the Code เมื่อ Mindset เปลี่ยนโลกได้ EP สาม จับปลาด้วยมือเปล่า กล้าหรือว่าบ้า ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ที่เริ่มออกเรือหาปลาด้วยตัวเองกันแล้ว เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของ Mindset ใหม่ จากนักเทรดที่รอ เป็นนักลงทุนที่ลงมือทำ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกคน อย่าลงทะเลจับปลาด้วยมือเปล่า อย่าเทรดหุ้นโดยไม่วางแผน ไม่มีกลยุทธ์ เพราะอาจจะเสี่ยงกับพอร์ตแตกได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ถ้าอุปกรณ์จับปลาเปรียบได้กับเครื่องมือที่ใช้ในการเทรด เรามาดูเครื่องมือที่สำคัญทางเทคนิคกันครับ Candlesticks แท่งเทียนบอกความจริงของวันนี้ เอ็ม เอ ใช้ดูแนวโน้มและจุดรับจุดขาย อี เอ็ม เอ ตอบสนองเร็วทำให้เห็นเทรนด์เปลี่ยนได้ก่อน เอ็ม เอ ซี ดี ไว้จับเทรนด์ อาร์ เอส ไอ วัดแรงกดดันในตลาด ดี เอ็ม ไอ วัดความแข็งแรงของเทรนด์ Parabolic ซา ไว้บอกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เครื่องมือไม่ได้มีไว้แค่ดู แต่ยังไว้ควบคุมจังหวะและฝึกวินัยของนักเทรดด้วย